กินกับโกครับตอนนี้ผมอยู่ที่มวกเหล็กจังหวัดสระบุรีครับอยากจะพาทุกคนมากินร้านนี้เลยฮะครัวน้องเพ็ญนะเขาบอกว่าเป็นร้านที่ FC หลายๆคนแนะนำมารสชาติจะเป็นยังไงตามมาฮะร้านนี้ถือว่าเป็น signature ของพี่น้องชาวมวกเหล็กคุยกันนักคุยกันหนาเขาบอกว่าถ้าเรื่องรสชาติและความอร่อยรวมถึงความสะอาดนี่โกบอยต้องมาลองข้อมูลที่ได้รับมาเจ้าของร้านนี้เขาทำมาเองทุกจานตั้งแต่สมัยยังเป็นสาวๆปัจจุบันนี้ก็ยังสาวอยู่นะรวมๆแล้วตั้งแต่เปิดร้านมาคิดดูแล้วกัน30 กว่าปีแล้วล่ะครับคุณผู้ชมรูปแบบร้านจะเป็นเพิงง่ายๆโอโถงแบบสบายๆฮะส่วนเมนูก็โคตรพ่อโคตรแม่ใหญ่เหลือเกินโอ้โหพระคุณเด้อพอจะเริ่มสั่งเมนูที่แนะนำจากทางร้านพนักงานก็มาบอกว่าโกบอยเอาแค่นี้ก่อนดีไหมทางร้านก็จะมีผักเคียงมาให้เป็นตะกร้าใหญ่ๆเลยครับและนี่คือไก่หมุนที่หมุนอยู่หน้าร้านในราคา190 บาทขนาด1ตัวครับหากที่ลองชิมไม่ว่าจะเป็นตัวไก่หมุนที่มีความชุ่มฉ่ำบวกกับน้ำจิ้มที่ทางร้านรสชาติดีเอาเรื่องว่ะคุณผู้ชมเมนูไก่หมุนที่นี่ผมให้5ดาวครับจานต่อมาผัดเผ็ดไก่บ้านในราคา180 บาทเริ่มงงแล้วฮะทำไมว่าจานมันเริ่มใหญ่รสชาติมากำลังร้อนๆกินแต่ถ้าถามผมส่วนตัวยังไม่ค่อยเผ็ดจัดจ้านสักเท่าไหร่ครับที่มาเป็นหม้อไฟแบบนี้เขาเรียกว่าต้มแซ่บกระดูกหมูในราคา250 บาทคุณผู้ชมครับอันนี้รสชาติทำมาแซ่บจัดจ้านแอบกระซิบกับน้องๆทีมงานทุกคนยกนิ้วให้ผ่านเลยครับบอกว่าเมนูนี้อร่อยจานต่อมาไก่ทอดน้ำปลาในราคา190 บาทเท่าที่ดูก็ทอดมาให้เป็นตัวเลยครับลักษณะการทอดมันจะมีความพิเศษตรงที่ด้านนอกกรอบและข้างในออกจะนุ่มๆเมนูนี้เป็นไก่ทอดที่ถือว่า basic แต่ทำมาได้ดีเลยทีเดียวนี่ส่วนตัวนะครับน้องๆทีมงานแอบบ่นนิดนึงโอ้โห3เมนูที่ผ่านมาเป็นไก่ตลอดเลยเอาใจน้องๆพนักงานสั่งหมูคำหวานในราคา180 บาทคุณผู้ชมครับนี่ก็คือคอหมูย่างแล้วเขามาทำใส่น้ำยำมีผักเครื่องเคียงรสชาติน้ำยำจะจัดจ้านออกจะไปทางหวานสักเล็กน้อยจานนี้เขาเรียกว่าลาปลาทับทิมในราคา380 บาทเขาจะใช้เนื้อปลาทับทิมมาขูดและคั่วคลุกเขาเหมือนกับการทำลาบอะครับแต่อันนี้ผมเรียนตามตรงรสชาติตัวเนื้อปลาทับทิมไม่มีความรู้สึกเลยผมรู้สึกว่ามันเหมือนกับเป็นยำปลากระป๋องมากกว่าเมนูนี้ผมอยากให้เพื่อนๆใครมาลองสั่งกินแล้วคิดดูว่าเหมือนผมหรือเปล่าครับเข้าใจได้ผักที่เขาให้มาจานใหญ่ๆอันนี้เขาไว้กินกับลาบปลาทับทิมนี่เองและนี่คือ signature ของทางร้านครับเขาเรียกว่าผัดหมี่โคราชในราคา150 บาทที่ใครมาแล้วก็ต้องสั่งรสชาติมันจะเหมือนผัดไทยก็จริงอยู่นะครับความพิเศษของหมี่โคราชเนี่ยบอกตรงๆเลยว่ามันมีความหนึบและคุณสมบัติของหมี่โคราชบอกเลยว่าโคตร the best ส่วนการผัดโดยรวมๆแล้วเขาจะติดรสชาติหวานไปสักเล็กน้อยครับคุณผู้ชมอันนี้ถ้าถามส่วนตัวผมไม่ว่าจะเป็นปริมาณและรสชาติถือว่าคุ้มเลยครับคำเตือนโปรดระมัดระวังในการสั่งอาหารนะครับเพราะว่าจานที่นี่เขาค่อนข้างจะใหญ่เลยทีเดียวข้อมูลเวลาเปิดปิดของทางร้านร้านจะเปิดตั้งแต่9 โมงเช้าและปิดเป็นเวลา3 ทุ่มใครมีโอกาสไปมวกเหล็กนะครับก็ลองแวะไปทานได้นะครับวันนี้กินกับโกไปก่อน